จากร้านNumusicนะครับ วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้ก็จะเป็นนี่เลยนะ เป็นหัวแจ็คนะครับผมหัวแจ็คขนาด 6.5 นะครับผมนะ เป็นแจ็คกีตาร์นะครับผมเป็นหัวแจ็คก็คือตัวนี้เอาไว้สำหรับ เชื่อมเองนะครับผมนะใช้บัตรกีเองตัวนี้จะเป็นแบบตรงนะครับผมนะคราวที่แล้วก็เป็นแบบตัว L นะครับ อันนี้แบบตรงเลยนะ ก็ ต้องไปบัตรกีเองนะครับผมนะก็มันจะมีขั้วด้านในก็คือใช้หัวแรงนะครับผมนะ เชื่อมแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับผมนะถ้าท่านมีสายก็สามารถซื้อหัวไปใส่ได้เลยนะครับผมนะก็จะใช้ได้แบบพวกงานเครื่องเสียงนะครับผมพวกเสียบมิกเซอร์เสียบกีตาร์หรือต่อลำโพงทั่วไปนะครับผมนะ ครับผมนะก็จะตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ60 บาทเท่านั้นนะครับผมนะ นี่ เป็น mono นะครับผมนะ นี่แข็งแรงทนทานด้วยนะครับนี่ก็ท่านไหนสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อ inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะหรือท่านใดสะดวกนะครับผมเดินทางมากันที่ร้านได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่นะครับ